เราต้องหาเรื่องคุยกันนะครับวันนี้
เริ่มคำถาม
ช่วงนี้ คิวชอบดูรายการอะไรครับ
ผมดู TikTok ครับ ผมแบบ 4-5 ชั่วโมงครับต่อวันผมอยู่ในโลกของ TikTok ครับ คน sub ผมนี่ประมาณ
ติดตาม
70,000 กว่าคนครับช่วงนี้กำลังทำยอดอยู่ครับ
ทำยอด
ครับผม
แล้วเมื่อไหร่ทำต้นนะ คุณคิดเห็นยังไงกับ กัญชาเสรีไทยในบ้านเราครับ
เห็นวางขายอยู่เกลื่อนเลยฮะ
คำถามเด็ดวันนี้ ระหว่างเพลงรักกับเพลงเศร้าคุณชอบฟังเพลงอะไรครับ
เพลงรักแล้วกันครับ
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Yellow
เอออย่างงี้เออ
ขอถ่ายไว้
ปิดบังสายตาด้วย
มึงต้องการอะไรกับชีวิตกูวะ
ถามกูแล้วถามไปไทยวะ
ถามไอ้เนี่ยไอ้ตากล้องเนี่ย พอแล้วคุณเหนื่อยแล้ว ฝนก็จะมาเนี่ย